นี่คือบรรยากาศของ โรงทานงานสมโภชองค์พญาศรีสัตต นาคราชนะครับ ซึ่งขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากครับ เดินทางมาร่วมงานแล้วก็มีการตั้งโรงทานกัน ครับ สังเกตว่าจะมีโรงทาน เป็นจำนวนมากเลยครับ มีพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานของสิริมงคลทัวร์นะฮะ มีอาหารการกินจำนวนมากนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงหมดหรือเปล่าอาหารครับเนี่ย ฮะ โอ้ขอบคุณมากครับ นี่เป็นโรงทานของ
สิริมงคลทัวร์
สิริมงคลทัวร์นะครับ นี่ครับชูมือหน่อยเพราะว่าเราบันทึกภาพนะครับ ครับ นะครับ นี่ก็คือเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมากนะครับ ครับ ทุกคนนะฮะครับ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ ครับ ครับพรุ่งนี้ขอให้ร่ำรวย ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทอดสดนะครับ นี่คือบรรยากาศอีกโรงทานหนึ่งครับ ที่มาตรงนี้ก็มีการแจก แจกอะไรครับส้มเนี่ย เป็นไงครับ เยอะไหมครับ
โอ้เยอะค่ะสองหม้อค่ะ
อ๋อครูครูอิ๋วเป็นไงบ้าง
ผู้อิ๋วค่ะ แกงหน่อไม้กินแล้วรวยค่ะถึงต้องได้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้สาธุนะครับ
อร่อยมีไอติมด้วยสองถัง
ใช่ไหมครับ
วันนี้พี่ก๊อตลง
ครับอืม
ข่าวด้วยนะคะ
ครับผม
อิ๋วค่ะ
ครับ อ๋อครูอิ๋วเอาป้ายลงนะฮะ ครับ มันร้อนใช่ไหม อันนี้เป็นโรงทานของครูอิ๋วนะฮะ แกงหน่อไม้สดน่าทานมากนะครับ ครับผมครับผม อันนี้เรามี นะครับสวัสดีครับ อันนี้มาทำโรงทานได้ไหมครับ ครับ มีอะไรที่จะให้อ๋อได้ได้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ครับได้ครับ
น้ำแก้วนึงค่ะเอาน้ำส้มเหรอ
จะทำโรงทานค่ะ
ครับอ่า จากไหนครับ
จากตระกูลธนทรัพย์สี่สิบห้า
อ๋อครับ ขอให้มีทรัพย์ร่ำรวยนะฮะ ครับ อันนี้เรามาทำข่าว ครับผม
เห็นแล้วมันถ่ายวิดีโอถ่ายภาพ
นี่เป็นอีกโรงทานหนึ่งครับที่คนมามุงดูเยอะมากที่สุดคือส้มตำนะครับ ส้มตำจากที่ไหนฮะโรงทาน
จาก พี วายปิยะค่ะ
นะครับ
สี่ศูนย์
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอ๋อพี่วาย ของของปิยะใช่ไหมครับ ครับ ออกกล้องหน่อยนะออกกล้องหน่อย
สี่ศูนย์
ครับอ๋อพี่วายสี่ศูนย์มีแต่คนที่สวยอย่างนั้นนะฮะ ครับครับครับ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ นี่แหละครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นสี่ศูนย์หกศูนย์หกศูนย์
ครับ ขอให้ได้บุญเยอะๆเลยอยู่ข้างในอ่ะ
เช่นกันนะคะคนกินก็ได้บุญเยอะๆนะคะ
ครับครับ ก็จะเป็นบรรยากาศทุกคนมาด้วยใจนะครับมาทำบุญด้วยใจ
ค่ะด้วยใจและศรัทธาด้วย
ด้วยใจและสามีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
มีข้าวเหนียวหมูยอข้าวเหนียวไก่ทอด
ครับ
มีผัดข้าวผัด
นี่นะครับ
มีหมูยอทอด
ครับ
ข้าวผัดหมดแล้ว ผัดหมดแล้วผัดหมี่หมด
อืม
มีข้าวเหนียว
แล้วส้มตำด้วยค่ะ
ครับ อ๋อส้มตำด้วย
ตัว
ครับ
สิบกว่ารายการนะคะ
ไส้กรอก
ครับ
ข้าวเหนียวหมูยอ
ครับนี่ก็คือผู้คนที่มาเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโรงทานหนึ่งที่มาแจกน้ำ ครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโรงทานหนึ่งที่คนมาเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะ ไม่ได้ขายนะคือแจกฟรีนะฮะ ใครผ่านมาก็หยิบได้เลย นะครับ เรากำลังนำท่านมาชม การทำโรงทานของ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโรงทานหนึ่งครับ อาหารเหล่านี้แจกทั้งหมดนะฮะ หลังจากที่รับแล้วก็จะนำมารับประทานอาหารที่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโรงทองโรงทานหนึ่งครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะฮะ <laughs> ครับ เยอะมากครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะนำท่านไปที่องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ตอนนี้ช่วงรำเสร็จแล้วก็จะมีนางรำ มาพักรับประทานอาหาร ตอนนี้เป็นซุ้มจำหน่ายดอกไม้ อันนี้ตามกำลังศรัทธา ครับ ตอนนี้ขณะนี้พระอาทิตย์พระไม่ใช่พระ พระจันทร์กำลังขึ้นนะฮะ โทษนะฮะโทษนะครับ นี่เป็นภาพที่สวยงามมากครับองค์พญาศรีสัตตนาคราช ก็จะมี ผู้คนมากราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมากครับ นี่นะฮะคือบรรยากาศสดๆที่เรานำมาให้ท่านได้ รับชมกันที่จังหวัดนครพนมนะครับ นักท่องเที่ยว ก็มากราบไหว้ขอพรนะฮะ อาจจะเดินเร็วไปนิดนึง ขณะที่องค์พญาศรีสตา นาคราชก็ กำลังพ่นน้ำแล้วก็มีพระจันทร์ขึ้นมานะครับในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้น สิบห้าค่ำด้วยนะฮะ สวัสดีครับ บางคนก็นำรูปมาชิลฟี่ด้วยนะ นี่คือแรงศรัทธาที่พี่น้องประชาชนได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีโทรศัพท์มือถือ มาด้วยนะครับ มาบันทึกภาพนะฮะ ขณะที่การรำตอนนี้ก็กำลังมีการรำอยู่นะฮะ วันนี้เป็นคิวการแสดงของอำเภอ นาว่าครับซึ่งเป็นสถานที่ ประดิษฐานของพระธาตุประสิทธิ์นะฮะ ตอนนี้กำลังมีการ ฟ้อนรำกันอยู่นะฮะ ซึ่ง วันนี้ก็เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาครับมี นักท่องเที่ยวประชาชนมาร่วมชมเป็นจำนวนมากซึ่งวันนี้เป็นคิวของอำเภอนาว่าซึ่งอำเภอนาว่าเป็นที่ประดิษฐานของ องค์พระธาตุประสิทธิ์เป็นพระเจ้าประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสนะฮะ นะครับนักเที่ยวก็มากันเนืองแน่นเลยนะฮะซึ่ง วันนี้รายการของเราก็มีโอกาส นำภาพบรรยากาศสดๆมาให้ท่านได้ชมกันนะฮะ ที่ริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมนะครับซึ่ง วันที่สิบเจ็ด ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับสำหรับงานสมโภชองค์พญาศรีสตะ นาคราชนะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศที่ นักท่องเที่ยวครับจำนวนมากได้มาเที่ยว ในวันนี้นะครับ แล้วก็การรำก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ หลังจากที่ สองสามวันที่ผ่านมาก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองแต่ว่าวันนี้ อากาศดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยผู้คนมาร่วมรำเป็นจำนวนมากนะครับ สุเทพ หันจรัสผู้สื่อข่าวสมาคมนักข่าวนครพนมผู้จัดทำรายการสวัสดีนครพนม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าเมกะเฮิรตซ์รายงานจาก ลานแลนด์มาร์คพญานาคจังหวัดนครพนม